สวัสดีค่ะ มามามามื้อนี้ยายเพ็ญพากินอาหารถึกปากอีกแล้วอ้าว ยายเพ็ญพากินอาหารถึกปากอีกแล้วจ้าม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 า เกี๊ยวอุ้ย เกี๊ยวหมูแดง มีคนใจดีทำมาฝาก อุ้ยคือเต็มคือหลายเทนอบาทนี่เนาะ มาจ้ามีอาหารถูกปากโอ้ยถูกปากถูกปาก อุ้ยน้ำคือเยอะแท้ ยายเพ็ญปรุงน้ำเติมอีกยันแต่บ่อิ่มแหม่จ้ะ ยันแต่บ่อิ่มเอาตักออกจักหน่อยเกิน เอาเพราะว่าไอ้ไอ้ยายมีเครื่องปรุงเต็มซะเด้ยายมีเครื่องปรุงหลายยายเลยต้มน้ำซุปเอ่อเอาเอาเอาน้ำร้อนเหยาะอีก เออเพิ่นมีเครื่องปรุงหลายไหมจ้ะ อาหารถูกปากอีกแล้วเกี๊ยวค่ะเกี๊ยวเกี๊ยว เกี๊ยวเกี๊ยวเกี๊ยวหมูแดงเกี๊ยวหมูแดงอีกแล้ว ยายเพ็ญมีอาหารถือปากอีกแล้วจ้ามื้อนี้มามามากินน้ำกันมากินน้ำกัน ไอ้ยังว่ากินข้าวเที่ยงพร้อมข้าวแลงมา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 อาหารถือปากอีกแล้วจ้า อาหารถือปากอีกแล้วโอ้ก็เลยสิขวมดอกก้อนดอก ตอนหน้าตอนหลังไร เบิ่งดูจ้า เกี๊ยวหมูแดงจ้าเกี๊ยวหมูแดงเบิ่งดูแต่แซ่บแต่แซ่บ จ้ะ เอ้ย เกี๊ยวหมูแดงเพิ่นห่อได้เบิ่งดูชิ้นบักใหญ่เกี๊ยวเพิ่นน่ะ เกี๊ยวหมูแดงเกี๊ยวหมูแดง อัน เพิ่นอันเพิ่นมีเครื่องปรุงอันเตรียมไว้หลายเพิ่นต้มน้ำซุปใส่อีกเด้นะจ้ะมามาอาหารถึกปากกินแล้วพุ่นน้ำส้มก็เฮ็ดเตรียมไว้ตั้งหากเด้นั่นน่ะพุ่นน่ะ น้ำส้มก็เฮ็ดเตรียมไว้เพิ่นอันเพิ่นมักปรุงไหม ยายไหมมักปรุงเพิ่ม อ่ามีน้ำส้มเติมน้ำส้มแล้วกระเทียมเจียวพุ่นน่ะ เพิ่นเป็นคนมักไอ้ไอ้เครื่องปรุงหลายยาย เอ่อเครื่องปรุงเขาก็มีน้ำส้มน้ำส้ม อันนี้น้ำตาล เป็นคนอันมักกินอันรสจัดจ้ะ อืม เอาเหยาะอีกจักหน่อยน้ำตาล ใส่หยังได้เลยล่ะน้ำส้มกระเทียมเจียวน้ำตาลพริกป่น อืมกับพริกป่นตัวจ้านี่ มันสิเผ็ดโพดได้กินบ่ได้เด้ ดูจ้ะ พริกป่น น้ำตาล โอ้ยยายเพ็ญต้อง ยายมัก กินรสจัดผงชูรสเยอะอีกจักหน่อย พูน เพิ่นเป็นคนกิน บ่ถืกปากบ่นัวเพิ่นเติมอีกเด้ น้ำตาลพริกป่นผงชูรส พูนเครื่องปรุงเพิ่นเตรียมพร้อมไว้เบิดเลยเด้เบิ่งเบิ่ง หอมเพิ่นหอมบัดนี้หอม <laughs> เตรียมไว้อีกต่างหากหอม คนกินรสจัด เตรียมไว้พร้อมโอ้ยอุ้ยมามามาอาหารถึกปากอีกแล้วจ้าอาหารถึกปากอีกแล้ว ไม่ต้องการอ้วนแต่ต้องการอวบ คิดเอาพี่น้องเอ้ย ป๊าดเต็มถ้วย ลูกชิ้นมึงดู หมูแดง เออมันเครื่องปรุงเพิ่นเต็มถ้วยไอ้เนี่ย เอ้ยอย่าเฮียไหมล่ะ เพิ่นอยากน้ำบ่เหือมามาจ้ะมามาอาหารถึกปากอีกแล้วอย่าเพิ่นไปกินอาหารถึกปากอีกแล้ว โอ้ยอุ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 ้ย อาหารถึกปากอีกแล้วซิมันกัน จืดหน่อยหนึ่งจืดหน่อยหนึ่งแต่ทุกอย่างครบ อืมจืดหน่อยหนึ่งจ้ะเพื่อไว้เด้เพราะเพิ่นเติมน้ำซุปอีก เป็นลูกสาวเฮ็ดมาฝากบ่ได้เฮ็ดเองดอกจ้ะ ลูกสาวเฮ็ดมาฝากก็เลยไอ้ต้มน้ำซุปเติมอีกเลยปรุง มาจะมามากินนำกันมากินนำกันโอ้ย เพิ่นย่านแต่บ่อิ่มต้มน้ำซุปเพิ่มอีกหั่นหอมเครื่องปรุงเพียบ โอ้ดูอย่าเพิ่นมีแคบหมูหน่อยนึงแคบหมูเหลือหน่อยนึง กินแก้ม แคบหมูแคบหมู <laughs> มันบ่หมดมันจะบ่หมดอืม เบิ่งเพิ่นอันอันอันมักบ่มักไอ้ถั่วเพิ่นขั่วไว้ อร่อยเลยเด้อค่ะถั่วเพิ่นน่ะอืม เพิ่น เป็นคนมักเครื่องปรุงหลายๆแหมจ้ะ ยายเป็นคนมักเครื่องปรุงหลายๆ โอ้ย เทิงแคบหมู เหลือหน่อยนึง มาจ้ะมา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 กินนำกันมากินนำกันแซ่บแซ่บ เติมน้ำรองคอกันเติมน้ำรองคอกัน มาเบิ่งบาทนี่มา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 อาหารถือปากจังซี่นี่ อยู่ใส่ก็อยู่ได้ตอนเนาะมึงดู เกี๊ยวหมูแดงลูกชิ้น อืม ได้หั่นหอมเลย อืม อยากโซ่ไกลๆเด้พี่น้องสิได้อยากนำ พูนผู้อยู่สวนสิได้อยากนำหมดเต็มอะเนี่ย หมูแดง เกี๊ยว หมูแดงเกี๊ยวผักกัดผักกัดดองเพิ่นใส่น้ำพุ่นน่ะ หอมถั่วลิสงเย็บยายบ่ตำเด้เอาโรยกินโลด เดี๋ยวขวบมันกันเด้อ ตอดหน้าตอดหลังแล้วสิขวมก่อน เอา เบิ่งดูจ้ะเบิ่งตอนเบิ่งห่อเจียวเพิ่นดู อืม ได้สิกินเหลือ ขัดอาหารถือปากอื้อหือ อืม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  เบิ่งเกี๊ยวเพิ่นดูค่ะไข่บักใหญ่ เบิ่งห่อเกี๊ยวเพิ่น คำละอัน อืม เครื่องปรุงเขาครบไหมจ้ะ มีหมดน้องจะเห็น น้ำส้มกระเทียมเจียว ถั่วลิสงขั่ว น้ำตาลผงชูรสพริกป่น โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ อาหารถือปากสิอยู่ใส่เฮาก็อยู่ได้เนาะ มีแห้งไปเก็บหมากไม้มาแซ่แต่อันอันช่องฟิตไว้เต็มเลยล่ะ ก็สิได้นั่นอยู่ดอก ได้กินคุ้มปีพุ่นละ อีกสองสามเดือนไอ้ยายก็ไปเมืองไทยเลยเด้ล่ะ เบิ่งเป็นจังใดก็สิห่อไปฝากทางเมืองไทยสิเฮ็ดจังใดมันสิบ่มันสิบ่เละก่อนติ <laughs> ผลไม้แหม ลูกไอ้ไอ้ไอ้บลูเบอร์รี่โคนเบอร์รี่แหม โคนเบอร์รี่ หินล่าบลูเบอร์รี่ แล้วก็กะ โคนเบอร์รี่ ก็กะว่าสิหาเอาไปฝากลูกฝากหลานฝากพี่ฝากน้องคนละถุงละถุงละซองฮอดเมืองไทยมันสิบ่เละติซัวๆเมื่อ เอ้ย แซ่บแซ่บ มามาจะมามาเกี๊ยวหมูแดง ทั้งลูกชิ้นทั้งไอ้หยังเนี่ย อืม เออของยำน้องความ จ้ะ สามห่อนี่แหละอันเอาสามไอ้นี่ก้อนนี่แหละไอ้เกี๊ยว อืมฮ้อนฮ้อน อืมตัวลิสงขัวไม่ไหม้หอมหอมไหมจ้ะ เพิ่นหวยเอาเพิ่นหิว บ่ต่ำเด้เอาห้อยเลย ตัวลิสง อืม อืม ห่อเกี๊ยวเพิ่น โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมาจ้ะมา โอ้ยอยู่ไกลปานนี้ได้กินอาหารถูกใจถูกปากสิเชียงใดอีกเนาะ อุ้ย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  เกี่ยวเพิ่นดูสีไข่นี่แหละ อืม คนแห้งบ่ได้มันเต็มถ้วย โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนทั้งแซ่บทั้งแสบ <laughs> อืม นี่แหละชีวิตอัน เมืองนอก บ่มีหมู่ก็เอาไอ้ เอฟ ซี ทางไอ้ไอ้ YouTube ทาง Facebook นี่แหละเป็นหมู่ กินไปนำคุยไปนำอีพ่ออีแม่ข่อยพ้องแซ่บ พุ่นน่ะ บังคับดู ปกติยายเพ็ญสิกินไอ้สามไข่สี่ไข่ไข่อิ่มเหรอเด้ นี่ไข่ที่ห้าแล้วนี่อันอัน อิหยังก็เกี่ยวเพิ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดไข่ใหญ่ๆห่อใหญ่ๆ งาขึ้นฉายเพิ่น ต้ม ใส่หอม เพิ่นมีออเดอร์เด้อค่ะเด้อการันตีได้อร่อยมากคอนเฟิร์ม อืม อืม เฉพาะเครื่องปรุงได้ก็อิ่มหน่อยไปเลยเนี่ย ได้คนใส่ให้ก็อัน อย่างนี้เครื่องปรุง น้ำส้ม กระเทียมเจียวน้ำตาลพริกป่นถั่วลิสง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เลยสีเหลืองเนี่ยแซ่บแต่ อืม ไปต้องการสั่งเลยเด้อค่ะเด้อมีออเดอร์ตลอดแต่ต้องสั่งล่วงหน้าประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้ยแซ่บแซ่บ ได้หั่นไอ้ขึ้นฉ่ายต้นหอม เพิ่มอีก เพราะยายกินเป็นผักเลยพวกไอ้เครื่องปรุงพวกหอมพวกหยัง ต้นขึ้นฉ่ายต้นหัวไอ้ต้นหอม อืม หมูแดงเพิ่นเอาเอาติดมันเนี่ย เพิ่นฮู้ว่าแม่มักมัน เขาบ่เอิ้นว่าไอ้อ้วนนักเอิ้นว่าอวบเพราะเขาเฒ่าแล้วดิ อวบ อวบระยะสุดท้าย <laughs> อืม แซ่บแซ่บแซ่บ บ่กินเร็วหรอกค่ะมันสิได้ย่อยมันสิได้หมด จะเครื่องปรุงกับเครื่องถ้วยแล้ว เกี่ยวอีก เกี่ยว เกี่ยวเจ็ดแปดเม็ดพุ่นนะจ๊ะแปดห่อพุ่น อืม ที่พ่อแม่ห่อเกี่ยว เอ้ยไปเก็บไอ้หมากไม้ในป่ามาเมื่อยๆน้องดู เก็บหมากไม้มาป่าไม่เมื่อยแล้วก็สดฮ้อนๆ สั่งมีเอาเดิม อยู่ไกลไปได้เพิ่นก็ส่งค่ะแถวในจังหวัดที่เพิ่นอยู่นี่ลูกสาว ไกลก็ส่ง ขับรถส่งถึงที่ โอ้ยไปเก็บหมากไม้ไอ้เมื่อยๆนี่จะมัน บ่เมื่อยเด้อได้กินอาหารถืกปากเนาะค่ะเนาะ อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแซ่บแซ่บ อืม ยายกินบ่หมดดอกเดี๋ยวอันยายมีอาหารโซ่อีกอย่างหนึ่ง โอ้ยเหลือเครื่องถ้วยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งผักกาดดอง ผักกาดดองกับอ่า อ่า ยังล่ะขึ้นฉ่าย อืม อืมกินนาทีแล้วเด้อ เพื่อน แคบหมูแคบหมู โอ้โอ้ เครื่องปรุงมันไอ้อันยายเฮ็ดไว้เพิ่มยายก็มีน้ำส้มอีหยังทุกอย่างมีน้ำส้มมีกระเทียมเจียวมีถั่วลิสงขั่ว ทุกอย่างมีเพิ่มมีไว้เบิดอะเนาะ หอมหั่นเพิ่มอีก โอ้ย เป็นไดมาจังไดยายก็บ่สนล่ะก็สิกินอาหารถืกปากเสีย ผู้ใดสั่งให้เด้อค่ะเด้อออเดอร์เกี๊ยวหมูแดง น้ำซุปอร่อยมาก แคบหมูเขาก็กรอบมาก ใครสนใจสั่งได้ มีแคบหมูมีแหนมมีทุกอย่างอาหารตามสั่ง เดี๋ยว เกี่ยวยายกินมาหมดแล้วยายอยากเดี๋ยวยายสิกินไอ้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 มีของดีโซ่มันสิกินบ่มันสิบ่ได้มันสิ บ่หมด อืม ยายมีของโซยายมีของโซ พูนของกินเพิ่นน่ะ เอ้ย เก็บเองทำเองอ้าวปิดได้ไหมล่ะปิดเองตัว เบิ่ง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  เอิ้นหยังล่ะ เอิ้นพายไอ้พายบลูเบอร์รี่จ้ามึงดู เบิ่งเบิ่งเบิ่งยายสิพากินบาดนี่เพิ่นใส่มาให้แค่นี้เด้นี่ไอ้ไอ้ผู้เพิ่นเอาอันมาให้ฝากให้ลงให้อันน่ะลูกสาวมึงลูกสาว มาแค่นี้พายพายบลูเบอร์รี่ บัดนี้ยายอั่นอยากโซ่แม่นบ่ล่ะ คนมักโซ ยายอันอันเหลือไว้ครึ่งหนึ่ง มึงดู บัดนี้ เดี๋ยวยายสิเอาให้เบิ่ง พายไอ้ พายบลูเบอร์รี่ มึงดูจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงามงาม บาดนี้อัน ยายมีอันนี้หลายมันบ่ล่ะบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็ไอ้โคนเบอร์รี่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ยายสิกินเหลือ ยายก็สิราดลงไปเลยเบิ่งดู เอ้ยอีพ่ออีแม่ข่อย พุ่นน่ะ หนูทางกินหลายจ้าหมากไม้บ่ได้ซื้อหมากไม้บ่ได้ซื้อนานี่น่ะ อันเป็นจังเป็นนี่คันเก็บไว้ได้คืออูฐนี่ยายสิเก็บไว้ อันแต่ว่าเขาเจ้าว่าอันตามไอ้ตาฝรั่งเพิ่นว่าคันเฮาเก็บไว้โดนในอันอันอันช่องฟรีซเพิ่นว่าหยังก็มันเป็นน้ำไฟหมดว่าซั่น อืมอย่าเหียเด้อเหียก็จะกินเบิดเด้อ ของมันหากินยาก ปีนึงได้กินเทื่อเดียวเด้อค่ะเด้อคันพูดพูดผู้เขาเจ้าเก็บไว้ก็ได้กินอันนั่นอยู่จ้าเก็บใส่ไอ้ไอ้ไอ้ช่องฟรีซไว้น่ะ พูดเบิ่งของยายดู ยายไม่ได้กินเหลือป่ะนี่ ยายมาสิกินเหลือ อืม เบิ่งเพิ่นเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาฝากหน่อยๆเบิ่ง อันผลไม้ถ่วมได้บาดนี่ อันนี้เฮาก็บ่ได้ซื้ออันนี้เฮาก็บ่ได้ซื้ออันอัน เพิ่นเฮ็ดไอ้พายมาฝากแล้วเพิ่นก็โรยด้วยนี่มาเยอะแยะยายไปเก็บมันมึงดู เต็มที่เต็มแดนได้อยู่ทางนั่งกินแตะบัดนี่ อ้วนก็สร้างมันให้มันแซ่บแล้วก็มีวิตามินมึงดูจ้ะมีแต่วิตามิน ไอ้ช่วงนี้ผลไม้บ่ได้ซื้อกินดอกจ้ะผลไม้บ่ได้ซื้อกินมันมีไอ้ กำลังสุกเต็มที่เต็มแดนอยู่ขอแต่เฮาบ่ขี้คร้านไปเก็บมาไว้กิน เก็บมาใส่ใส่ช่องฟรีซไว้กิน เกี่ยวกินเบิดเอ่อเกือบเบิดนั่นล่ะ แต่บัดนี้อันอันห่วงย่านบ่ได้กินไอ้อิหยังก็ ไอ้พายไอ้บลูเบอร์รี่โชว์ ดูนี่ไอ้คำนี้ไอ้บลูเบอร์รี่เด้อค่ะเด้อพายบลูเบอร์รี่นี่คำนี้ใส่บลูเบอร์รี่ คำต่อไป โคนเบอร์รี่ กินให้อวบไปเลยจ้ามองดูจ้ายายมักโซ่ยายมักโซ่ของกินถืกปาก เกี๊ยวหมูแดง อิ่มอิ่มแล้วก็ ไอ้พายไอ้โคนเบอรี่ แล้วก็บลูเบอรี่เบิ่งผลไม้ยายดูจ้ะ ของฟรีเนาะเขาเก็บเองเนาะไม่ได้ซื้อสักบาท หนานี่เนื้อทางกินแล้วค่ะเจ๋นกินคักๆเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เดือนสองเดือนนี่ เขาซื้อบ่บ่ได้ซื้อผลไม้กินหรอกจ้ะกำลังสุกเต็มที่เต็มแดน เสียดายเด้นะปีนี้คนไทยเขาเข้ามาบ่ได้เนาะ ปีไอ้เข้ามาได้มันก็บ่สุกหลายเนี่ยเป็นน่าน่าเห็นใจเขาเจ้าอยู่ดอกเนาะเว้าตามความจริงแบบว่าน่าเห็นใจเขาเจ้าเอากินไปน้ำคุยไปน้ำเนาะเขาเนาะ อานาคนไทยเขามาหลายๆเนาะเฮาก็เห็นใจเนาะไอ้จักค่าตั๋วจักค่าไอ้ เอ่ออืมบ่แม่นเอิ้นค่าตั๋วค่าหยังค่าคอมแหมจ้ะ ไอ้ค่านายหน้าแหม เสียเป็น เจ็ดแปดหมื่น ปีนี้คันเข้ามานี่ สบายเลยคันเข้ามาได้นะจ้ะ เพราะปีนี้ ผลไม้ในฟินแลนด์น่ะดกอีหลี ดกอีหลีหลายอีหลีปีนี้คนไทยเข้ามาบ่ได้ อ่าแต่เบิ่งข่าวมื้อคืนนี่ได้กันเนาะ อันยายเบิ่งข่าวมื้อคืนนี่ว่าคนไทยสิเข้ามาเร็วๆนี่เด้ เข้ามาคือโอ้ยช้าไปแล้วต่อยก็สิว่าน่ะเนาะก็ก็ก็บ่ซ่าดอกแกแต่ก็สิได้ทุนได้กำไรอยู่ดอกเป็นแสนสองแสนอยู่ดอกเพราะว่าอ่าคันพวกฝีมือเก็บได้นี่ พวกนักสะดำเก็บพวกอันอันคือบ้านเฮาแบบเจ้าไร่เจ้านาแบบคนเคยเคยเฮ็ดงานหนักมั่งสิแม่จ้า คันบุกนี่ กำไรแสนสองแสน เดือนนึงนี่ได้สบายเลยจ้ะเหลือจากค่าตัวน่ะคันมาทันเด้อน่ะจ้ะเพราะว่าปีนี้ดกอีหลีการันตีเลยว่าดกอีหลีผลไม้ดกอีหลี แบบเข้ามานี่มันสิซ่าบ่เนาะบางเทื่ออันยายก็แบบว่าโอ้ยอีตนซาดเนาะเข้ามาก็สิ บางคนก็สิขาดทุน แบบว่าได้ข่าวเข้ามาว่าผลไม้หลายเข้ามาก็สิทันบ่เพราะว่ามันมันนั่นแล้วเด้จ้ะ มันเริ่ม วายแน่แล้วเด้ แล้วก็ภาวนาเด้อค่ะเด้อมาให้ให้ให้ลุล่วงทุกคนให้ลุล่วง กำลังสุกหลายค่ะ คันคนเคยมาแล้วไอ้ บ่มีคำว่าขาดทุนจากปีนี้ ให้ก็ เอาเงินฝากไว้พุ่นละปีนี้หลายอีหลีปีนี้จ้ะการันตีได้เลยว่าหลายอีหลีบลูเบอร์รี่โคนเบอร์รี่ปีนี้ดกหลายอีหลี แต่มีไอ้ อ่า อันโมอัน อันน้องไผ่ว่าสิมาเพิ่นอยู่สวีเดนไหมจ้ะโอ้อยู่นอร์เวย์ เพิ่นโทรมาเพิ่นอันไลน์มาว่าเพิ่นอยากมาแล้วบัดนี้ป้าก็เลยว่าโอ้ยมันช้าไปเด้อปีนี้ ก็น่าสิไลน์มาตอนประมาณวันกลางเดือน กลางเดือนที่ผ่านมานี่ไหมจ้ะพอดีเลย มาอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ นอนเนาะเลยละเงินน่ะจ้า อันนี้ก็เลยบอกตอบเพิ่นไปอยู่แต่ก็อยากให้มาอยู่ดอกแบบว่าคันสิมาเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวแต่เนิ่นๆจ้าเพราะว่าสิมันสิบ่อยากให้ขาดทุนบ่อยากให้มาเสียเวลาเนาะ นี่แหละได้ยินข่าวว่าคนไทยสิเข้ามาเร็วๆนี่ ยายก็ภาวนาจังไดก็ให้ทันในเด้อให้เสียผู้เสียค่าตั๋วค่าอันค่าคอมมาเนาะ แต่ผัดยายมาอยู่นี่สิบกว่าปียายคิดว่าปีนี้ละดกที่สุด ผลไม้บังดูยายบ่เคยเก็บได้ป่านนี้จากเทื่อเด้อยายบ่เคยเด้อ นี่ปีนี้ล่ะขนาดซื้อถังไอติมลงไป <laughs> ซื้อถังไอติมลงไปไอ้ต้องแรงต้องแรงโอ้ยจะเอาแค่อันถังเครื่องถังมันไอติมถังไอโยเกิร์ตนี่มากินอันแก้มไอติมว่าซั่น พ่อแม่ข่อย เต็มที่เต็มแดนอันสุกไหม แกไปเก็บสองถังได้สองถังไอโยเกิร์ตนั่นล่ะ บัดนี้ไอ้ขึ้นมาปากทางอันสิขามมาบ้านเจ้าของ ก็เลยพออันอันโมอัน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 พม่าเรียนหนังสือนำกันก็เลยว่าเขาเลยถามว่า อันนั้นเขาจำซื้อยายได้สมัยเรียนเรียนนำกันเนาะ อันชลาลายชลาลายสั่นเอาคุยไปน้ำกินไปน้ำเนาะเขาเนาะ นี่กินเขาเรือหลายอยู่ดอก บักไม้ฟรี <laughs> ผลไม้ฟรีวิตามินสูง บ่ต้องซื้อไอ้วิตามินยากเลยเดี๋ยวนี้ อัน อันชลาลายชลาลายสั่นเอิ้นเนาะมันนี่ก็ได้จอด เขาก็เลยซองเบิ่งไอ้ในไอ้ถังอันที่ยายเก็บมาคุณเก็บใช้นี่ได้ได้ไปเก็บแมวสั่นทั้งๆที่เจ้าของสิขึ้นมาเอาถังดิบอกเขาบอกไอ้หมูไปเก็บเฮาก็ซ้ำเฮาได้บุญนั่นล่ะเออก็สร้างมันเถอะเฮาได้กินหลายแล้วล่ะ ก็ไปหาเก็บทางอื่นป่าอื่นอันย่างบ่ไก่ซ้ำออกกำลังกายก็พอได้กินกุ้มเดือนสองสามเดือนกว่าเฮาสิเมื่อก็พอดีแหละจ้าบ่ได้ซื้อดอกผลไม้ปีนี้ ก็ซื้อคือเก่า <laughs> ยายเป็นคนมากินอันผลไม้ แต่ลูกอันนี้นะเมื่อก่อน ทางเฟซถามเขามาเป็นแถบๆเลยจ้ะ รสชาติมันเป็นจังไดกินใส่ไอติมเด้อค่ะเด้อพุ่นน่ะ พายไอ้พายไอ้ยายยายใส่อันเดียวเด้อลูกสาวเฮ็ดมาฝากอันเดียวน้อยๆ แต่ยายใส่ผลไม้เต็มอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บ พอกันคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปยาวเลยเนาะ พุ่นน่ะ เกี่ยวแล้วเครื่องถ้วยผลไม้ไอ้ อันนี้เหลือ เต็มนึง จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจ หวังว่าปีต่อไปหรือปีนี้คันไผเขามาเก็บกับภาวนาให้ให้ให้ ให้ท่านเด้อค่ะเด้อมาก็อย่าขาดทุนให้ได้กำไร ไอ้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นให้ได้กำไรสุขุทุกคนนี้ข่าวว่าเขามาเร็วๆนี่คันเขามาท่านนี่สบายเลยจ้าสบายเลยปีนี้ดกอีหลีการันตีดกเยอะๆดกสุก สวัสดีจ้าบ๊ายบาย โอ้ยอยากให้เขามาเร็วๆเนาะ ให้ทันให้ทัน